ไปสู้กับ monster แล้ว โอ้โห ครั้งนี้มี monster นักปืนด้วย งั้นเรายืนที่จุดสูงสุดก็ไม่ปลอดภัยแล้ว ข้างหน้ายังไม่จัดการเรียบร้อย ข้างหลังโผล่ขึ้นมาอีก ทำไงดีอะ monster ที่นี่จัดการเรียบร้อยแล้ว อีกข้างยังมีอีกเยอะเลย ไม่ได้ ใช้มีดเท่ากับว่าไปสุ่มได้ฟรีๆเลย ใช้ปืนดีกว่า สู้ครั้งนี้เสร็จเราจะไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ ตอนนี้มีแต่อุปกรณ์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ฮะ monster เข้าบ้านเราแล้ว นี่บ้านเรานะ พวกมันเข้าได้ยังไงอะ ประตูก็ไม่ได้เปิดไว้